เคยลองนึกภาพตามไหมครับ ว่าถ้าเราเอาสองอย่างที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลกมารวมกันในการลงทุน ด้านหนึ่งคือ biotech วิทยาศาสตร์สุดล้ำที่ต่อสู้กับโรคร้ายเพื่อรักษาชีวิตมนุษย์ กับอีกด้านหนึ่งก็คือ crypto โลกการเงินดิจิทัลที่เน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆสองอย่างนี้มันจะมาเจอกันได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทแห่งหนึ่งที่กำลังพยายามทำเรื่องนี้ให้เป็นจริงครับ คือมันมีพาดหัวข่าวอันนึงครับ ที่เขียนสรุปเรื่องนี้ไว้ได้แบบเห็นภาพมากๆ หุ้นเดียวที่ลุ้นได้ วิทยาศาสตร์รักษาชีวิต เงินดิจิตอลที่โลกกำลังวิ่งหา โห แค่ฟังพาดหัวก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะว่า เบื้องหลังแนวคิดนี้มันคืออะไรกันแน่ และบริษัทที่ว่าเนี่ยนะครับที่อยู่ตรงกลางของความสุดขั้วนี้เลย ก็คือ Cypherpunk Technologies หรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่า CYPH ครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย CYP เนี่ยเขาคือใครกันแน่ แล้วทำไมโครงสร้างธุรกิจของเขาถึงได้แปลกและแตกต่างจากบริษัทอื่น ๆ ในตลาดขนาดนี้ หัวใจหลักของ CYPH เนี่ยนะครับ มันเหมือนกับมีห้องอยู่สองห้อง ที่ดูเผินๆแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้เลยครับ ห้องแรกคือฝั่งวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต ที่เน้นวิจัยพัฒนายา กับอีกห้องคือคลังสินทรัพย์ดิจิทัล ที่ลงทุนในโลก crypto พูดง่ายๆก็คือเป็นทั้งบริษัท biotech และกองทุน crypto ในที่เดียวกันเลย มาดูฝั่ง biotech กันก่อน ตรงนี้เนี่ย CYPH เขากำลังลุยเรื่องการพัฒนายาแอนติบอดีที่ใช้สู้กับมะเร็งโดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งถ้าใครอยู่ในวงการนี้จะรู้ดีเลยว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าเสี่ยงสูง แต่ผลตอบแทนก็สูงลิบลิ่วเหมือนกัน การพัฒนายาตัวหนึ่งเนี่ยใช้ทั้งเงินทั้งเวลามหาศาล แต่ถ้ามันสำเร็จขึ้นมาเมื่อไหร่ โอ้โห มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งวงการแพทย์และมูลค่าบริษัทเลยล่ะครับ ทีนี้ตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่ง crypto ธุรกิจของเขาก็คือการเป็นคลังสินทรัพย์ดิจิทัลครับ แต่ไม่ใช่แค่การลงทุนไปเรื่อยๆ นะ เขามีธีมที่ชัดเจนมาก คือสินทรัพย์หลักที่ถืออยู่คือ Zcash หรือ ZEC ซึ่งเป็นเหรียญที่เน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ เป้าหมายของเขาก็คือใช้ตรงนี้แหละครับ เป็นเหมือนกรอบป้องกันความเสี่ยงจากระบบการเงินแบบเดิมๆ ที่ทุกอย่างมันโปร่งใสจนอาจจะถูกตรวจสอบได้หมด แล้วคำถามก็คือ การเอาของสองอย่างที่ไม่น่าจะเข้ากันได้มารวมกันแบบนี้เนี่ย มันสร้างความได้เปรียบยังไง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์จุดเด่นของเขากันต่อเลยครับ จุดที่ทำให้ CY แตกต่างจากคนอื่นเลยนะครับ คือธีมหลักของเขาความเป็นส่วนตัวหรือ privacy เนี่ยแหละครับ มันเป็นเหมือนกาวที่เชื่อมสองธุรกิจนี้เข้าด้วยกัน คือในขณะที่ฝั่ง biotech เนี่ย มันก็เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของข้อมูลสุขภาพใช่ไหมครับ ฝั่ง crypto ของเขาก็เดิมพันกับอนาคตของความเป็นส่วนตัวทางการเงินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ใช่แค่การกระจายความเสี่ยงธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการลงทุนในแนวคิดเรื่องอธิปไตยส่วนบุคคลแบบครบวงจรเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ว่าเขาจริงจังกับกลยุทธ์นี้แค่ไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ย CYPH ถือ Zcash อยู่ที่ประมาณ 230,000 กว่าเหรียญ แต่ที่มันว้าวกว่าจำนวนเหรียญนะครับ คือสัดส่วนที่เขาถืออยู่ ตัวเลขนี้เนี่ยคิดเป็นถึง 1.43%ของ Zcash ทั้งหมดในระบบเลยนะครับ คือเขาไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อยแล้วล่ะ แต่เป็นผู้เล่นคนสำคัญในเกมนี้เลยทีเดียว แล้วกลยุทธ์นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ไอเดียสวยๆนะครับ แต่มันได้รับการยอมรับจากนักลงทุนรายใหญ่จริง ๆ เขาสามารถระดมทุนไปได้เกือบๆ 59 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมี Winklevoss Capital โอ้โห ชื่อนี้ใครอยู่ในวงการ crypto ต้องรู้จักดี มาเป็นคนนำทีมลงทุนให้ด้วย ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำความน่าเชื่อถือของโปรเจกต์นี้เข้าไปอีกครับ โอเคครับ พอเราเข้าใจภาพรวมของ CYPH กันแล้วเนี่ยคำถามต่อมาของคนที่เป็นนักลงทุนก็คือ แล้วถ้าจะเทรดล่ะ ต้องทำยังไง มาครับ เรามาดูแผนการเทรดที่บทวิเคราะห์เขาให้guideline ไว้กัน กราฟที่เห็นอยู่นี่คือการวิเคราะห์ทางเทคนิครายวันนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 21 พฤศจิกายน 2025 ซึ่งเราจะใช้มุมมองนี้แหละครับ มาประกอบกับแผนการเทรดที่เรากำลังจะดูกันต่อไป สำหรับแผนการเทรดที่บทวิเคราะห์แนะนำมาเนี่ยถือว่าชัดเจนมากๆเลยละครับ เขากำหนดโซนเข้าซื้อไม้แรกไว้ที่ช่วง 2.50 ถึง 2.80 ดอลลาร์ พอราคาขึ้นไปถึงเป้าแรกที่ 4 ดอลลาร์ เขาแนะนำให้แบ่งขายทำกำไรออกไปก่อนเลย 70%แล้วที่เหลืออีก 30%เนี่ยก็ไปลุ้นเป้าต่อไปที่ 5 ดอลลาร์ แต่แน่นอนครับ การลงทุนต้องมีแผนรับมือความเสี่ยง จุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เนี่ยเขาให้ไว้ที่ 2.20 ดอลลาร์ แล้วถ้าเกิดมันหลุดไปจริง ๆ ล่ะ ก็ยังมีแผน 2 ครับ คือให้รอเข้าใหม่อีกทีที่โซน 1.60 ถึง 1.80 ดอลลาร์ครับ เอาละครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มาสรุปภาพรวมทั้งหมดของบริษัทที่ไม่เหมือนใครแห่งนี้กันอีกสักทีนะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะครับ CYPH ก็คือการทดลองครั้งสำคัญ ที่หยิบเอานวัตกรรมด้าน biotech มารวมร่างเข้ากับกลยุทธ์การลงทุนในโลก crypto โดยมีคำว่าความเป็นส่วนตัวเป็นแกนกลางที่ยึดทุกอย่างไว้ด้วยกัน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นโมเดลธุรกิจที่หาที่ไหนไม่ได้ง่าย ๆ แน่นอนในตอนนี้ ทีนี้มันก็มีคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้เก็บไปคิดกันต่อครับว่า ไอ้โมเดลลูกผสมแบบ biotech บวก crypto แบบนี้เนี่ย มันจะเป็นอนาคตใหม่ของการลงทุนที่หลากหลายจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่การทดลองที่เดิมพันสูงมากๆ ที่อาจจะไปไม่ถึงฝัน เรื่องนี้ก็คงต้องให้นักลงทุนไปหาคำตอบกันต่อแล้วล่ะครับ และก็เหมือนทุกครั้งนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการนำเสนอเพื่อการศึกษาจากแหล่งข้อมูลเท่านั้น ก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไรก็ตาม ผู้ลงทุนควรจะทำความเข้าใจในตัวสินทรัพย์ เงื่อนไขผลตอบแทน แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ ให้ดีก่อนทุกครั้งนะครับ